Bankai
Yeah.
残火の太刀。
Say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking bitches straight for another cat.
เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมไทโซเช่นเคยเลย วันนี้ครับเหมือนเดิมเลยผมได้รับเกียรติจากน้องรัก FC ในดิสอีกแล้วนะครับ น้องทักมาว่าพี่ผมมีบังไคไฟพี่รีวิวไหมตามคำขอครับเสนอมาผมก็สนองนะฮะเพื่อเป็น วิทยาทานให้เพื่อนๆที่กำลังจะทำบังไคไฟว่ามันโหดไหมคุ้มไหมหรือว่าดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้ววันนี้ครับเรามีในส่วนของกระสอบทราย2คนเลยวันนี้นักแสดงเราเพิ่มขึ้นนะฮะมีถึง2คน แนะนำตัวได้เลยครับเริ่มจากซ้ายมือก่อนเลยนะครับเริ่มเลย
อ่า ผมสโนว์
แล้ว
แค่นี้เหรอ
อ่าแค่เนี้ยครับ
<laughs> น้องพูดไม่เก่งน้องพูดไม่เก่งต่อไปคนที่พูดเก่งคนขวาฮะแนะนำตัวได้เลยครับผม
คนดีคนเดิมนะครับจากคลิปที่แล้วหรือเปล่า อาจจะซอยคนละคลิปหรือเปล่าแต่ก็อาจต่อกันนะ
นะไอเด็กขี้อวดอันนี้ไอเด็กขี้อวดนะน้องเชนแล้วก็น้องสโนว์นะครับวันนี้เขาจะมาเป็นในส่วนของตัวแขกรับเชิญนะครับเพื่อเป็นกระสอบทรายให้ผมได้ทำคลิปนี้นะครับอย่างแรกครับก่อนอื่นเลยในส่วนของตัวก่อนที่เราจะรีวิวตัวบังไคไฟเราจะมาดูในส่วนของตัว Shikai ไฟกันก่อนว่า ดีมากน้อยแค่ไหนหรือว่าโหดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อย่างแรกเรามาดู skill Z กันก่อนเลยโบเรน skill ตัว C ดิโบเรน นะฮะอันนี้ผม ให้น้องทำการ stream จอไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเลือดที่ลดกัน โอเคมา1 2 3โอเคอันนี้โดนนะ
จะบังคับล้ม
ทำล้มแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ครึ่งหลอดโดยประมาณก็เป็น damage มาตรฐานของหลายๆ skill นะครับเดี๋ยวผมจะตีน้องให้ เลือดหมดก่อนเราจะดู skill โอ้โหเฮียค้อนมันแรง
เลย
เราไม่ต้องถอดชุดเหรอพี่
ไม่ต้อง
เช็ค
เราเพราะว่าเรา PVP ตามจริงเลยไงเพราะว่าสู้กันเราก็ใส่ชุด
อ๋อ
โอเคน่าจะประมาณนี้
หมดแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูตัว X กัน นะครับ โอ้ค้อนแม่ง damage โคตรแรงนะผู้ชมเอามาตัว X นะ แค่นี้ตัว X คือจะแค่นี้เลยส่วนที่เหลือมันจะเป็นการต่อ combo อย่างอื่นนะครับโอ้โหตัว X แรงขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยว
มันติดไฟด้วยพี่มันมี
เฮ้ย
passive ติดไฟด้วย
มันมี passive การติดไฟไงใช่ตัว Shikai ไฟก็คือ passive ของเขาก็ burn นั่นเองนะครับ โอเคโอ้แรงจัด เชี่ยตัว X ก่อนเนี้ย
ต่อ combo ได้ด้วย skill ดีจัดแต่ระยะใกล้ไปหน่อยนะ
เอ อระยะใกล้ไปหน่อยใช้ยาก ตีให้หมดก่อนโอเคหมดหลอดแล้วอ่ะมาดู skill สุดท้ายกันตัว Z นะครับ เคนเหรอ K N
KN หรือเปล่า
K N
KN
คาห้อง ช่างมันเถอะ มุกหาเลย
เอ้ย
มาดูตัว Z กันหนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะดูเรื่องอีกทีโอเค แป๊บเขาให้
ครึ่งหลอดครับ
ครึ่งหลอด
ระยะไกลด้วยนะ
ระยะไกลใช่ skill นี้ระยะไกลมากท่านผู้ชมดูนี่นะ ท่านผู้ชมดูนี่นะนี่นะน้องผมอยู่ตรงนี้นะ ดู <laughs> คุณดูระยะกับแอนิเมชันนะแม่งหลอกตาสัตว์
เอื้อ
โอ้โห
ไอ้ที่อย่างไกลอะ ไกลได้มากกว่านี้อีกปะอ่ะเดี๋ยวขอลองประมาณนี้อะ ถ้าประมาณนี้แล้วยังโดนก็คุย <laughs> ไอ้เหี้ย
โดน
โดน
เดี๋ยว
ไอ้ hitbox มันไม่ถึงนะไม่ใช่เหรอ
ไม่เมื่อกี้มันอยู่แค่ครึ่งเดียวปะใช่ไหม
อืม
เอฟเฟกต์มันไม่โดนแล้วเอฟเฟกต์อะ
ภาพ ภาพไม่ตรง hitbox หรือเปล่า
เชี่ย
เกมเหลี่ยมหรือเปล่า
เกมเหลี่ยมอ่ะเดี๋ยวผมขอ test นิดนึงเดี๋ยวคนนึงช่วยยืนตรงนี้หน่อย คนนึงช่วยยืนตรงนี้อ่ะเองมายืนตรงนี้คนนึงอ่ะ พี่จะดูว่ามันระยะประมาณไหน ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้
อืม
ประมาณนี้ หันหน้าให้ตรงก่อนปึ๊บ โอ้โหยังจะโดนอีกเหรอ
ต้องระยะประมาณนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
หายไปรอดหนึ่งเลยอะ ใช่ปะไอ้เกือบ
โหโคตรน่าเกลียดท่านผู้ชมตัว Z เรียกได้ว่าใช้ง่าย ระยะกว้าง แถมแม่งไกลแบบ
ฟาร์มโคตรดี
<laughs> แถมแม่งไกลแบบงงๆอ่ะน่าเกลียดน่าเกลียดมากคือสูตรการใช้นะผมเห็นเขาใช้บ่อยๆเลย <laughs> เล่นกันแค่นี้เลย <laughs> ไม่มีอย่างอื่น นะครับ
มัน burn baby burn แหละ
อ่ะเดี๋ยวลองมา case PVP 1 ช็อตมา
หมด ละ
ไฟเราจะไปไวหน่อยนะจะมันเพราะว่ามันไม่ได้ละเอียดเท่า Berserk เพราะว่า damage มันก็ดูง่ายๆแล้วก็ passive ก็มีแค่การ burn นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาโชว์เคส PVP ขออาสาสมัคร1คนครับใครก็ได้ก้าวขาวมา1ก้าวครับผม
เฮ้ยผมไฟมันจะซ้ำมาดิ
เอ้ยหรือจะสับไฟ vs ไฟอ่ะคนละรอบไปคนละรอบมาเดี๋ยวขอเจอกับน้อง นี่อะไรมา
มาเด้ ผมตึงไงรอบเนี้ยผมมาจริง
เอานะ 1 2 3มาผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยผู้ชมผมเล่นไฟครั้งแรกแล้วก็เล่นไม่เก่ง เราอะ แอค
โดนไปดิเอ้า
ไม่โดนไอ้หนูอ๋อตะกันได้อ๋อตะกันได้โอเค
กันได้กันได้
ได้แครี่ได้
เฮ้ย
มึงก็โดนกูไงไอ้หนุ่ม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นยังก่อน
ใจเย็นก่อนหรือเปล่า
เฮ้ย
ฟาดหัวสับ
เฮ้ยยังนี่ไง stop ไปก่อน
โอ้โห
หยุดการกระทำเดี๋ยวนี้
นี่เลย นี่เลย
นี่ไงผมกันไงผมกันไง
ไม่โดนไงไม่โดนไงแล้วคือไม่โดนไง
เฮ้ย แลกเงาพันล่างไงเป็นนารูโตะไง
อะไรก็โดนไงนารุโตะอะไรเลอะเทอะเลอะเทอะเราอะ
เอ้า จากงูฮังเงรุ่นที่ 9หรือเปล่า
นี่ไง ฟาดไปดิ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยจับกันอย่างนี้ก็น่าเกลียดเกินนะบางทีอะ
มาดิมาดิมาดิ ถ้าเล่นกระหมัดบอกเลยตึงอ่ะ
เออเรื่องกับมันน่าจะมัน อันนี้ไงนี่ไงเขาเรียกว่ารอปล่อยกาดไอ้น้อง
เฮ้ย ระยะมันเกินไปนะระยะมันเกินไปนะ นี่ไง
โทษทีนะน้องโดนละอุ้ยโอ้โหแม่งสวน
มาดิ เฮ้ย
โชว์แอคตึงเหรอไอ้หนุ่มโชว์แอคตึงเหรอ
มาดิผมตึงรอบนี้ผมตึง เฮ้ย
นี่ไงก็เอาไปแดก
นี่ไงผมสวนแล้วผมสวนแล้วผมสวนหมดแล้วผมสวนจริง
โอ้แล้วมันฟันเร็วจัดเนี่ย โอ้มันใช้กับวันนี้ยากอยู่นะ
มาดิ
อุ้ยอุ้ยโดนยาวอุ้ยโดนลำยาวเอื้อโอ้โหท่านผู้ชม
นี่ไง ก็โชว์ตึงไปหนึ่งทีอ่ะ
เฮ้ยผมแพ้น้องว่ะ
โอ้
จริงๆแล้วอ่อนให้อ่อนให้
ผู้ใช้ไฟครับ
อ่อนให้อ่อนให้
ผมก็ทำให้คุณภูมิใจแล้วนะคนใช้ไฟทั้งหมด
<laughs>
ภูมิใจในตัวผมได้แล้ว
อืม
โอ้อ่อนให้ตัวเดียวคุยใหญ่เลยท่านผู้ชมดูดิดูดิโอ้ตายแล้ว
จะไปด้วยกันนะ
เดี๋ยวตาหน้าเอาจริงไหมตาหน้าให้เอาจริงไหม
เฮ้ยไอ้ไม่เอาจริงเหรอ
เฮ้ยมันแตกต่างกันหรือเปล่าอาวุธอ่ะ
ไอสโนไอสโนเดี๋ยวเองไปรอออกตอนบังไคเลยเดี๋ยวให้เด็กมันดูหน่อยว่าถ้าผมเอาจริงแล้วมันจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเลือดผมเต็มแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันเลย
เฮ้ย
มา แล้วรอบนี้ไม่ต้องลองนะถ้าเกิดโดนผม combo ยาวโอเคปะ
เฮ้ยเรากลัวจอดเหรอพี่
<laughs> กวนตีนเลย รอแป๊บรอแป๊บรอเลือดเต็มก่อน
ไม่ผมเข้าใจความต่างของอาวุธไงอาวุธมันก็มีผลเยอะอยู่
ก็ส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอ่อนให้น้องไง เพราะว่าคลิปที่แล้วเราโดนตบยับเลยนี่เราอะ
เข้าใจเข้าใจ ก็ให้ผมมีบทบ้าง
เอามาเอารอบนี้ผมเอาจริงนะผมจะไม่อ่อนให้น้องนะมาหนึ่ง สองสามมาครับ แล้วอย่าหาว่าพี่ใจร้ายนะไอ้น้อง
เฮ้ย โนโมไม่ยุดได้แล้วเออ
เหมือนมีคนเลือดน้อยนะตอนนี้
เฮ้ยเลื่อนมาแค่ของนอกกายหรือเปล่า
เดี๋ยวมันก็จะหมดแล้วของนอกกายอ่ะ อุ้ยไอเด็กนี่มันมีสเต็ปนะทำเป็นเล่น
เฮ้ยทำไมมันเด้งกลับวะเนี่ย ลืมปิด
นี่ไงก็โดนไปดิ เขาเรียกว่าใช้ความน่าเกลียดให้เป็นประโยชน์น้อง
งานสู้แบบ
น้องน่าเกลียดนะจริงๆ เรียบร้อย
อุ้ย
เขาเรียกว่าฟาดลอยน้อง
เรียบร้อยแล้วมั้งเรียบร้อย
เออ
ก็ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม ตึงๆครับ
ดูไม่ได้ว่าทุกคน
ขอโทษทีก็บอกแล้วว่าอย่าให้ได้เอาจริงครับ
โอ้โห
ขอแอคนิดนึงนะ
โอ้โห
อ่ะโอเคก็ showcase ก็ประมาณนี้เนาะไฟไก่ๆ2ตัวตีกันก็อย่าคิดมากเลยนะครับ easy
เอ้า
easy แล้วต้องทำไงรู้ป่ะ
ซ้ำศพนะนี่ซ้ำศพนะเฮ้ยอย่าพึ่ง
easy แล้วต้องทำไงรู้ป่ะ
<chuckles>
อ่ะท่านผู้ชมเรา showcase ในส่วนของการ PVP แบบ Shikai ไปแล้วเนาะต่อไปเราจะมาดูในส่วนของตัวบังไคกันนะคะผมว่าทุกคนต้องรอช็อตนี้อยู่แน่นอนเลย อ่ะ มาเดี๋ยวตัวบังไคผมจะให้ลุมก่อนก็แล้วกันแล้วถ้าเกิดผมจะแพ้ช่วยแกล้งแพ้ผมหน่อยก็แล้วกันโอเคไหม
อืม
หยอกหยอกหยอกไม่ขนาดนั้นก็เดี๋ยวอย่างนี้ท่านผู้ชมตอนผมบังไคอ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น passive ด้วยนะครับก็คือจะ showcase PVP จริงก่อนแต่ถ้าเกิดผมจะแพ้เนี่ยเดี๋ยวจะให้หยุดก่อนโอเคนะเพื่อผมกากโอเคไหมเอามาเดี๋ยวเรามาดูกัน มา พร้อมยังพร้อมยังเอาเลยนะ
เอ้ยอยู่คนละฝั่งนี่
เอาดิ ให้สองเลยให้สองเลย คนเดียวมันจะตึงเกิน
เอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย วางใครอันไหนอะ
ค่อยเปิดตอนเลือดน้อยดิน้อง มา
เฮ้ยเล่นสูตรซะด้วย
หนึ่ง ลองเดี๋ยวท่านผู้ชมผมบอกเลยถ้าเกิด
อ้าว
อย่าพึ่งดิโอ้กำลังอธิบายท่านผู้ชมถ้าเกิดตัวหลอดบังไคเหลือแค่ครึ่งเดียวผมจะPVP แบบละเอียดไม่ใช่ PVP จะ test แบบละเอียดอีกทีว่ามันได้อะไรเนาะเดี๋ยวขอ showcase PVP ตัวบังไคเต็มๆก่อนนะครับมา หนึ่ง สองสามมาไอ้น้อง โอ้กูไม่ชอบกัน
เราต้องออกตี้พี่ออกตี้ก่อนก็ได้เหมือนเดี๋ยวมันล็อก
โอเคโอเค เฮ้ยออกที่อยู่ไอ้นี่เล่นทีเผินนะนี่ผมเสียเปรียบนะครับเนี่ย เอามา โอ้โหแล้วกูจะได้เล่นไหม
อะไรอะ
โอ้โหแล้วกูจะได้เล่นไหมไอ้หนุ่ม
คอมโบคอมจ้อยอ่ะ คอมโบคอมจ้อยอ่ะ มีจอยซันซิลอ่ะดูไว้ อ้าวมึงตัวเองว่ะ
<laughs> อะไรวะ มึงเล่นเองมึงขำเองได้เหรอ
ได้พี่คนเรา ชิวๆอยู่แล้ว
โอ้โหไม่ได้เล่นจริง โอ้โหมันน่ารำคาญเกินว่ะ
ก็คอมโบไปสองคนนะ
กูไม่ไหวแล้วนะพวกมึงอะโดนกูแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไปละออกเกมละ ยัง
อย่าไปไหนskill Z ไม่เปลี่ยนนะท่านผู้ชม
นี่ไงเบรกไว้ก่อนอุ้ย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 
อุ้ย Z เปลี่ยนว่ะ
ลังการจัดอ่ะอุ้ยการ์ดจอไหมไหมเนี่ยยังนะ
Z ก็เปลี่ยนอ๋อมันคือ passive หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย ดิตึงตึง
เอ้ยเป็นเอ็กคานอแล้วคนนี้
คือเอ็ดคานอเดอะวันหรือเปล่า
อุ้ย คิวเท่อยู่นะ
เด็กกำลังการมันกินได้หรือเปล่านั่นไงกินได้
นี่เลยตัว G
โอ้โอ้โฮ
จริงเหรอมันกินได้จริง
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าเรียบร้อยมีคนตาย
เฮ้ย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 
สัมภเวสีคืนชีพเอ้า
เฮ้ย แล้วมันเก็บ
เรียบร้อย <laughs> สัมภเวสีคืนชีพไอ้น้อง
เนี่ย โดนทรยศว่า
เฮ้ย
เอ้าเองตายเหรอเอง
ทุกคนทำไงดี
เฮ้ย
ตายเหรอ
นี่คือผมขยับตัวไม่ได้นะเนี่ย
ใช่เหรอ
ตายครับ
ก็คือมันบังคับตัวไม่ได้เลยถูกปะ
ใช่
คือทำได้แค่ดูจอตัวเองถูกไหม
ทำอะไรไม่ได้เลย ใช่
แล้วคือลูกน้องจะวิ่ง
ก็คือมัน auto ตามแล้วก็
โอ้ลูกน้องวิ่งตามด้วยลูกน้องวิ่งตามเอ้ยตีพี่มาดิตีพี่มาดิเอาตาอ๋อมันจะอยู่แป๊บนึง
อ้าวตาย
โอ้โหแต่เหมือนไฟ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู Z กันปึ๊บ แค่นี้เหรออ่ะมาดู X X ก็ไม่มี C ก็ไม่มีเหรอ G อ๋อ G นี่ล็อกตัวอ่ะ P P ก็คือนี่เลยไอ้ที่เปิดอลังการอลังการ
อุ้ย โอเท่
นะครับมา P P กันใหม่ดิตี้มา เอามาตัวตัวก่อน ลองสู้ตัวตัวมา 1 2 3มา
เกิดไกลมาก
มันเหมือนจะมี passive เกิดไอเนี่ยเกิด skill เนี่ยเกิด skill วงไฟต่อเนื่องเรื่อยๆด้วยทุกครั้งที่เราขยับตัวหรือว่าใช้
ใช่ๆ
skill อ๋อใช้ Q เว้ย ใช้ Q มันจะระเบิดเว้ย
มันจะเด้งขึ้นอย่างเดียวเลยอะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวอยู่เฉยก่อนนะขอลอง Q อีกที ดูนะมี damage ป่ะ มีปะ
ไม่มีอะไม่มีอะ
ไม่มีเหรออ๋อเป็นแค่เอฟเฟกต์โถ่ไอ้ควย <laughs> กูนึกว่าแม่งเอาเอฟ
<laughs> ลองใหม่ลองใหม่พี่ลองใหม่ลองใหม่ก่อน
เฟกต์ อ่ะ Z ไม่เปลี่ยนนะ
ลองใหม่ก่อน
ไอ้ C ไม่เปลี่ยน X ไม่เปลี่ยน
เอาคิวดีๆคิวดี
อ่ะ Z ไม่เปลี่ยนอ่ะดู Q แค่นี้ หรืออาจจะอยู่ในตี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวออกตี้
ๆลองคิวลองคิวลองคิว
จะหมดแล้วจะหมดแล้วต้องใช้ให้คุ้ม
เฮ้ยมีอยู่มีอยู่มีนิดเดียว
อ๋อมี damage ใช่ไหมแต่นิดนึง
มีนิดเดียวเลยพี่ไอ้กิจอ่ะ
แต่ว่ามันเป็นการทำเป็น AOE ถูกปะก็คือโดนทั้งหมดแต่ว่านิดเดียวนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่
นะครับ อ๋อก็ใช้ได้ทุก
อุ้ย
แต่มันจะมี cooldown ของมันนะครับส่วน
เยอะ
C X นะครับ
อุ้ยแรงจัดเลยนะ
Z พวกนี้ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนเอามาดูตัว T
ล่วง
เรียบร้อยฮะสัมภเวสีขึ้นทีบ
เฮ้ย
โคตร
เรียบร้อย
สัมภเวสีคืนชีพแล้วมา
กว้าง
แล้วมันใช้ skill อย่างตึงไอ้เหี้ย
ดิกู combo ตึงจัด เฮ้ยบอทแม่งเล่นเก่งกว่ากูอีกอ่ะไอ้เหี้ยกูยอมได้ไงอ่ะ
ดูดิ ท่านผู้ชมสัมภเวสีคืนชีพ
เฮ้ยแล้วเลือดมันเต็มไอ้เหี้ย
<laughs>
เลือดเต็มนะเลือดเต็มโคตร
ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนเลยดูดิท่านผู้ชม
โคตรเดือด
แล้วคุณคิดดูนะ
นี่มัน combo เก่งกว่ากูอีกอ่ะมัน combo เก่งกว่ากู
แล้วท่านผู้ชมคิดดูนะ
เฮ้ย
อ่ะ
ยิ่งคุณฆ่าได้เรื่อยๆคุณก็จะมีสัมภเวสีคืนชีพขึ้นมาเรื่อยๆสร้างกองทัพได้เลย
ไหนพี่ทำผมดิ
นี่มันตัวเดียวหรือเปล่า
สร้างผมดิ
ตัวเดียวหรือเปล่า
เองโดนสัมภเวสีคืนชีพพี่ฆ่าเองจะไม่เป็นต้องให้พี่ฆ่ากับมือ
เออ
อืม
ก็คือเอาง่ายๆไฟแม่งโคตร OP ถ้าเกิดคุณฆ่าคนได้แม้แต่คนเดียวใน war หรือตัวตัวหรืออะไรก็แล้วแต่มันตีหมดนะครับ เอ้ยเฮียไฟก็น่าเล่นโอ้โหมึงจะน่าเล่นทุกบังไคไม่ได้นะเว้ย แบบนี้ผมทำใจยากเนี่ยยังเลือกไม่ได้เลยปัจจุบันจะเล่นอะไรดีตอนแรกไปเล่นบัตรก็ว่า OP พอเปลี่ยนไปเล่น Berserk ก็เกิดโลเลพอมาเจอไฟอีกแม่งมีสัมภเวสีคืนชีพไอ้เหี้ย เฟี้ยวว่ะ
แล้วบอทมัน PVP โหดพอตัวเลยนะ
ใช่บอทเกมนี้ PVP โคตรโหดแล้วเมื่อกี้น้องผมอะตั้งใจ
เออผมดู
PVP แล้วต่อสู้บอทไม่ได้เลยถ้าสังเกตกันดีๆถูกป่ะสโน ไม่ไหวใช่ป่ะ
ใช่ มัน skill ถี่เกินอ่ะแบบว่า
ใช่
คิวตึงกว่า
มันไม่
คน
เออ
เหมือนคนน่ะเออมันไม่เหมือนคนมันคือบอทที่ถูกตั้งมาว่า
เล่นอีก
เวลาเท่านี้ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เวลาเท่านี้ต้อง parry แบบนั้นแบบนี้ แล้วคุณอย่าลืมนะ
อืม
คุณสามารถเข้าไปนัวร่วมกับบอทได้ด้วยเออ แล้วถ้าเกิดคุณ
คือง่ายๆ
แล้วถ้าเกิดคุณฆ่าได้อีกก็จะมีสัมภเวสีคืนชีพตัวที่สองขึ้นมาอีก
บอทอ่ะ
ผมเคยเห็นใน
ใช่
raid อะ ลุกกันมาประมาณ4-5ศพนี่คือแม่งคนเดียวเก็บหมด raid เลยไฟโหดมาก โหดมาก
คือเกมนี้ทำมาแบบบอทเก่งกว่าคนแอบมีนะ
ๆใช่ ใช่ใช่
แอบมีนะ อะ
ใช่เกมนี้ทำบอทมาเก่งกว่าคนจริงไม่เชื่อคุณไปถามคนที่พวกทำบังไคหรือว่า รอบเดียวผ่านหรือเปล่าเออลองไปถามดูเลยบอทแม่งหัวคนเยอะนะฮะเกมนี้อ่ะสำหรับวันนี้ไฟก็จะประมาณนี้ก็เป็น บังไคที่เรียกได้ว่าแรงแบบไม่มีเหตุผลแรงแบบไม่มีตรรกะ แล้วก็ skill กว้างแบบโคตรน่าเกลียดอ่ะดูดูอีกทีดูนะดูนะตัวสั้นนะ
ไม่ถึง
น่าโดยสโนแต่โดยสโนก็ไกลอยู่ดี
โดน nerf แล้ว
แบบโอ้โหนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดวงเล็กๆให้ช่องนั้นเนี่ยได้เติบโตต่อไปด้วยนะครับ
ครับ อย่าลืมกดหนึ่งครั้งพอนะครับ
เฮ้ย
กด1ครั้งไอ้นี่แม่งให้คนดูกด3ครั้งไอ้เวน
อืม
<chuckles>
ดีนะ
กดแชร์ด้วยก็ดีนะ
ดีนะไม่ให้กด2ครั้ง ขายช่องหน่อยช่วยกันขายช่วยกันขาย
นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไร
สำหรับวันนี้พวกเรา3 คนขอตัวลาไปก่อนนะ คลิปหน้ามีอะไรนะน้องสโนคลิปหน้าเราจะทำอะไรกัน
ไม่เดี๋ยวคลิปหน้า อันนี้คลิปหน้ามีอะไรนะ
มีอะไรดีอะคลิปหน้ามีอะไรดี
เอ๊ะอะไรกระดูกกระดูกอะอะไรกระดูกหรือเปล่า
ฟูเลส ฟูเลสอะไรอ่ะ
ฟูเลสกระดูกเนี่ยคลิปหน้าฟูเลสกระดูกไหม
อืม
เอ๊ะ
อ่ะ
ใช่เหรอ
เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ถึง30ไลค์คลิปหน้าผมจัดฟูเลสกระดูกให้ดูแบบมันๆเลยโอเคป่ะแล้วเดี๋ยวเจ้าฟูเลสกระดูกไป 1-1 กับตัว
จุใจมาก
บังไคเลือดด้วย ถ้าอยากดูคุณไลค์เข้ามาโอเคไหม
เน้นๆอ่ะ
คลิปหน้านะคลิปหน้าผมไม่ได้หมายถึงคลิปนี้นะคลิปหน้านะ
ใช่
โอเคโอ
ใช่บอกเลยสแปมโหดมากกระดูก
อ่ะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เหมือนเดิม กดแชร์ด้วย และกด sub ด้วยนะครับ NUTNGa ตั้งใจทำคลิปทุกๆคลิปเพื่อคนดูเลย นะฮะอ่ะวันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับไว้เจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับคนดูอย่าลืมกด
เอ
sub
อ ไอ้นี่มันอยู่เป็นแล้ว
3 ที
โอ้3ทีหน้า
เออ
3ทีเหรอ
เอา Like 3ทีด้วย
<chuckles>